หยุดร้องก่อน วอไปไหนครับวอไปซื้อของกินครับผมสั่ง
ก็หยิ่นฝากเขาซื้อ
งงปะ
ไม่ฉันบอกว่าให้ลงไปด้วยกันสงสารวอ
แต่ผม
ชอบใช้แต่วอลงไปคนเดียวอ่ะ
ลี่ไง
ลี่คู่เล็ดกูด
ผมลี่คู่
วันนี้มีใครดูไลฟ์บ้างถามดิสนุกปะอยากรู้อะ
ทุกคนวันนี้มีใครดูไลฟ์ที่ผมแบบ ได้ไลฟ์ไหม ทำงานที่ Media Love 24 สนุกไหมครับ
เห็นผมเต้นนะ
เห็น ช่วงแรกๆอ่ะ ก็ไปแบบหล่อๆอยู่นะ
อ่ะ แล้วยังไงต่อ
ช่วงหลังๆอ่ะเริ่มเอาไปแกง
ไม่แล้วติดคลิปอะคือพัง
ก็แบบว่ายินดีด้วยคุณได้ลูกสาวค่ะ ลูกสาว จริงๆตั้งแต่แบบว่ามีงานไลฟ์สดอะไรเข้ามารู้สึกว่าผมเป็นคนที่พูดมากขึ้นพอสมควร
ดีนะ
พูดแบบพูดไปเรื่อย
พัฒนาขึ้นเยอะ
ไปเรื่อยแบบ
พูดไปเหอะแบบไม่มีสาระ
หยุด
ก็คือ
ไม่มีอะไร หยุด ไหนกันเอ้า วู้ เขาบอกว่าถ้า40,000พ่อต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะ
ทำใจไปก่อน
ให้ผมทำอะไรดี
ทุกคนต้องรอเตรียมเซอร์ไพรส์งาน fan meet อะ อยากเห็นหยิ่นร้องเพลงลูกทุ่งปะเฮ้ย พวงมาลัยต้องมาแล้วปะ
เฮ้ย พวงมาลัยมาปะผมร้องเพลงลูกทุ่งอ่ะ เป็นแค่นอน ออกแล้วนะท่อนนี้โดนแคปแล้วนะ
โดนแล้วเป็นแค่หนอนแค่สามคำอะเป็นแค่หนอนคือแค่
โดนแคปแล้ว ที่เพ้อลืมตาเกิดมาท่ามกลางดอกไม้ ร่างกายพร้อมบาง
ให้พ่อพูดภาษาลูหน่อย
รู้ ผมอะชอบโดนบอกว่า ไม่ต้องร้องหรอกร้องไม่ตรงคีย์
ทุกคนพูดเหมือนกันหมด
ทุกคนพูดเหมือนกันโดยไม่ได้นัดหมายอ่ะ
ไม่ได้นัดหมาย
เหตุการณ์คุ้นๆ
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์จริง
หยุดแบบว่า ก็ชอบพ่อแหละแต่ว่าถ้าเรื่องร้องเพลงต้องหยุด
หยุด
หยุด
ให้พ่อเต้นดีกว่า
พ่อเต้นเหรอ
เฮ้ยเขาบอกว่าเอาแล้วหนอนผีเสื้อแม้แล้วแน่ๆ หนุ่มมิเตอร์กำลังจะโทรหาแล้วนะตอนนี้
สมัยเพลงลูกทุ่งเนี่ยมีปูนาขาเกเคยว่า
หมูนานมาก
เคยเต้นอยู่ตอนป.2 อ่ะเต้นคริสต์มาสอะปูนาขาเกตัวใหญ่ซะไม่มีอะไรนะ
จริงเหรอ โอ้โห คัทยามาสี
ไม่รู้จัก
ถ้าใครอยากเห็นคือ โหวตมาเยอะๆเดี๋ยวแฟนมีจะจัด part เต้นเพลงลูกทุ่งให้
งงปะแฟนมีตแบบไม่ต้องหลงเหลือความหล่อเลยคือพี่อ่านเขาจัดไว้ว่า
ขายขำ
ร้อง ขายขำอย่างเดียวเลยไปเล่นตลกไม่ก็ ร้องเพลงลูกทุ่ง
เออ
พังหมดแล้วนะ
จริง
ยินวอคือ ไหมไทย แม่
ทุกคน 40K แล้วปูนาขาเกก็มา
อุ้ย 40K แล้วอะ ต้องบอกทุกคนใน
หนีเหอะคนเยอะไปหนีเหอะ
ทั้งหมด 40K นี้ด้วยครับมัน เป็นไลฟ์สาระนะครับ
หมายถึง
ไลฟ์แบบไม่มีสาระอะไรเลย
<laughs>
พูดไปเรื่อย เออมีเพลงชิเมโจไดเอาหัวใจเธอมาด้วยใช่ปะเขาพิมพ์มาผมแบบว่าเออจำได้เลย
จริงเหรอ หลิววัจริยาแบบ ในทีวีเขามีโฆษณาใช่ปะเคยเต้นเหรอ
เคยได้ยิน
อืม
ชิเมโจไดชิเมโจไดใช่ปะ เริ่มแล้วนะครับ เริ่มดื้อแล้วแต่ถ้าจังหวะไหนผมค้างปุ๊บผมก็จะไปแบบไม่มีสัญญาณเลยนะ ปึ๊บ
เขาบอกว่าขอนไม้กับเรือเคยฟังไหม
อันนี้เพื่อนผมเองอะ
เอาเหรอ
เพื่อนผมกำลัง
ปั่นเหรอ
พราโบกำลังหลั่นปุ่นผมอยู่
ปั่นพูดเหรอ อ่า
ไอติมกลัว
ไม่มี
พี่บอลล่ะ
เฮ้ยอะไรพี่วอลไปไหน
พี่วอไป แล้ว
ตึกเอ
เอา โทรศัพท์ดื้อเหมือนเจ้าของค่ะทุกคน ไปพร้อมไปปั่นดิ ปั่นพี่บินดิ
เออเข้ามานี่เด็กน้อยมานี่ดิ
เด็กน้อย
มานี่ดิตัวเล็กมานี่ดิ
ตัวเล็ก
ไอตัวเล็กมา
ใครตัวเล็กวะ
เล็กตัวเล็ก
เออมาตัวเล็กพูดมันรู้เรื่องนะ
อย่างชอบอะเล็กตัวเล็กอะ
ทุกคนยังเห็นหน้าตัวเล็กไหมครับ
เออดูตัวเล็กดิ
เออหน้าตัวเล็กป่ะ
ตัวเล็กของยีนเหรอ
เออตัวเล็ก ไอตัวเล็กนวดดิ
ใช้น้องเหรอ
โคตรห้าวโคตรห้าว
เออ
ทุกคนครับ คือเมื่อวานผมมีอะไรจะบอกทุกคนนะครับ คือ เมื่อวานนะครับ ตอนเช้าผมตื่นขึ้นมาพี่หยิ่นบอกว่าผมนอนกอดพี่หยิ่นนะครับ ด้วยความที่แบบแกขิงผมแหละแบบ
เฮ้ย moment
มันนอนกอดทำไมอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วนะครับ คือ เตียงนอนนะครับมันนอนไม่ได้นะครับ <laughs> มันเล็กนะก็เลย ต้องขยับไปนะ
อ่ะ ที่นอนเข้าแล้วนะมึงพูดแบบเนี้ย
มา
ที่นอนเข้า ชุดเครื่องนอน
ชื่อเครื่องนอนซาติน
ส่งมาเป็นเตียงเลยแบบ
ตอนนี้คือมาคอนโดไม่มีที่วางแล้วนะ
ทุกคนครับ
อุ้ยเอาแล้วตัวเล็กมาแล้วนะแฮชแท็กอะตัวเล็กของหยิ่นแล้วนะ
เออแฮชแท็ก อ่ะตัวเล็กไปด้วยดิ
เฮ้ยไม่แต่เรียกเหมือนอะไรวะเรียก ตัวเล็กของหยิ่น
แต่เมื่อเช้าผมแบบ
ยังไง
ผมนอนไม่ได้เลย
เพราะ
เพราะว่าผ้าห่มอ่ะ คือผมเป็นคนจำพวกหนึ่งที่เกลียดคนแล้วนอนแบบขดผ้าห่มมากอะ
เออ
แล้วผมเป็นคนหนึ่งที่เกรงใจเวลาเขานอนจะแบบว่าจะทำอะไรก็ได้ไม่ให้เขาตื่นอะ
เออ
แล้วมันเอาผ้าห่มไปขดแล้วถ้าผมดึงมากลัวมันตื่นอะไรเงี้ย ก็เลยอ๋อกูตื่นก็ได้ดังนั้น ลุกไปอาบน้ำนั่งเล่นโทรศัพท์ดีกว่าแต่ตอนนี้นะครับโทรศัพท์ร้อนแล้วถึงเวลานะครับ
เออ
time to go ทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
เฮ้ยเนี่ยคนคุยพี่เข้ามาดูพอดีเลย
เจอ
มึงหยิ่นกดปิดเลยหยิ่น
มึงหาเรื่องเก่ง
รำคาญ
มึงหาเรื่องนะ
หาเรื่องให้พี่หยิ่นเนี่ย
คือมันหาเรื่องผมตลอดจนทุกคนแบบ
อยากเล่า moment หนึ่งให้แฟนคลับฟังอ่ะ
โมเมนต์ไหนครับ
moment ที่เธอนอนกับบออ่ะ
เดี๋ยวรอฟังแล้วกันครับตอนนี้เครื่องดื้อแล้ว
อ่ะคือเรือเราไปก่อน
ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย เลิกอ้าวกดผิด <laughs>
<laughs>